จากร้านเล็กๆเมื่อ 46 ปีก่อน ห้างหุ้นส่วนปฐมปอเจริญยนต์ หรือบริษัท PCY Auto Parts จำกัดได้ดำเนินธุรกิจนำเข้าผลิตและจัดจำหน่ายอะไหล่ชิ้นส่วนรถบรรทุก ชุดแต่งรถบรรทุกครบทุกชนิด โดยเน้นสินค้าที่มีคุณภาพและให้บริการที่เป็นเลิศ การบริการลูกค้าทุกระดับประทับใจ จะซื้อถูกหรือซื้อแพง เราดูแลเหมือนกัน เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2561 ได้ดำเนินการย้ายอาคารสำนักงาน คลังสินค้า และโชว์รูมแสดงสินค้า มายังที่ตั้งแห่งใหม่ ณ เลขที่ 500 หมู่ 2 ตำบลหนองดินแดง อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม บนเนื้อที่กว่า 40 ไร่ เพื่อเพิ่มความสะดวกและรวดเร็ว ต่อการให้บริการกับลูกค้ามากยิ่งขึ้น ในส่วนของโชว์รูมจัดแสดงสินค้า มีสินค้าให้เลือกทุกชนิด เรียกได้ว่าเป็นโชว์รูมอะไหล่แต่งรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อให้ลูกค้าของเราได้ชมสินค้าอย่างทั่วถึง และเรายังพร้อมบริการแนะนำให้คำปรึกษา เลือกใช้สินค้าที่เหมาะสม ตามความต้องการของลูกค้าอย่างจริงจัง ไม่เพียงแค่จัดจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ เราใส่ใจทุกขั้นตอนในการผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน โดยมีช่างผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมอย่างเข้มงวดในทุกขั้นตอน เพื่อให้สินค้าเป็นไปตามมาตรฐานสากล ที่พร้อมจัดส่งถึงมือลูกค้าคนสำคัญของเราทั่วประเทศ ด้วยการจัดเก็บสินค้าอย่างเป็นระเบียบ อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ PCY คือ การบริการจัดส่งที่ปลอดภัย รวดเร็ว และตรงต่อเวลา ทำให้บริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากพลัง จากความสุข จากความตั้งใจในหัวใจทุกดวงของทีมงานทุกๆส่วนของเรา คือฟันเฟืองสำคัญทำให้เราเติบโตอย่างยิ่งใหญ่และมั่นคง เราจะยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ และบริการที่มีคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้ง บริษัท PCY AUTO PARTS จำกัด